มางาน preview ของคริสตี้นะคะ เป็นแม่ของเจมมาค่ะ สวยมาก นี่คือไฮไลท์ของงานเลยใช่ไหม
ค่ะมีเรือนเดียวค่ะ
หรอ
ทุกอย่างในนี้เรือนเดียวในโลกหมด
เวลา bid เนี่ยต้อง bid คู่เลย เริ่มต้นที่ราคา1.6 ล้านเรือนนี้นะคะ160 ล้านบาท เรือนเดียวในเมืองไทย
จริงอันเนี้ย200ได้ จริงอันเนี้ย200ได้200
ว้าย ฮัลโหลมาพบกับช่องพะเพื่อน สกุลไทยอีกแล้วนะคะ ในช่วงแม่อุ๊พาซ่าหรือยายอุ๊พาซ่านะคะ วันนี้แม่อุ๊นะคะฉายเดี่ยวค่ะ มางาน preview ของคริสตี้นะคะ ก็คืองาน preview อันนี้ก็เป็นงานโชว์เครื่องเพชรและนาฬิกา แล้วเครื่องเพชรเนี่ยนะคะไม่ได้โชว์มาเนี่ยตั้งแต่ก่อนโควิดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยงาน preview ของคริสตี้เนี่ยเขาเอาเพชรกับนาฬิกาอะไรมาบ้างบอกเลยนะคะ มีแต่ชิ้นเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องแม่อุ๊ด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยเขาอะไรมาโชว์บ้างไป ก็มาครั้งนี้นะคะ คนก็เยอะพอสมควร เพราะว่ามีเครื่องเพชรนะคะ มาให้ bid กันนะคะ ตอนนี้กำลังหาอยู่หาตัวคุณหนิง
แม่โอค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกตำแหน่งหน่อยนะ
ตำแหน่งนะคะน้องประภาวดีโสภณพนิชนะคะเป็น
ใช่ ค่ะ
GM ของคริสตี้ที่เมืองไทยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่อุนะคะ
ยินดีมากเลยค่ะ ค่ะป่ะ
Congratulations
ขอบคุณมาก มาโชว์คนนี้ก่อนเลย นี่คนนี้ค่ะ
เอาเลย
คนนี้นะคะคาเรนนะคะ รู้จักกันมาเป็น10 กว่าปีนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของคริสตี้นะคะ แล้วอะไรรู้ไหมที่สำคัญเป็นแม่ของเจมมาค่ะ แต่บอกเลยว่าตอนนี้เขาไม่ว่างแล้วนะ ใครไม่ต้องมาสมัครแล้วนะคะถูกป่ะแม่ถูกไหม
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทราบ น่ารักมากรู้จัก มา 10 กว่าปีก็เดี๋ยวจะเดินชมนะคะว่าวันนี้มีอะไรมา
Thank you ที่มา ค่ะมีอะไรนะคะแนะนำให้
และให้ชมบ้างใช่ให้คาเรนบอกแล้วกันนะคะว่าวันนี้สมมติว่าเราเนี่ยคาเรนเอามา
อ๋ออันนี้
รีวิวใช่ไหมใครๆก็ได้ที่จะเข้ามา bid ราคาถูกไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามีเป็น preview สำหรับ auction ที่ฮ่องกงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มา preview ที่ Office Christie มีนาฬิกา jewelry แล้วก็มี painting ด้วยค่ะ
ใช่ถ้าใครว่างนะคะก็เชิญเข้ามานะคะมา bid ราคา
auction จะอยู่ November ปีหน้าเดือนหน้า
อ๋อเดือนหน้าเนี่ยจะมี auction ที่ฮ่องกง
ฮ่องกง
วันที่อะไหรนะคะ
เริ่มตั้งแต่25เรามี preview
อ๋อที่ฮ่องกงนะคะช่วง November จะมี auction ที่ฮ่องกงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าชิ้นเด็ดๆของเพชรกับนาฬิกามีอะไรบ้างมาดูเลยค่ะ อ๋อเราลูกเหรอโอ้ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันนานมาก
แฟนคลับเยอะนะคะ ดีใจดีใจโอ้ FC ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของงานวันนี้นะคะ
อันนี้ราคา อันนี้เป็น
เริ่มต้นที่ 70 ล้านนะคะอันนี้เป็น
70 70 ล้านบาทอันนี้เป็น Fancy Intense Yellow Internally Flawless 81กะรัต
ขอแบบเป็นบุญตัวเองนะคะ ไม่ได้บิดก็ขอทาบหน่อยค่ะ เพชรสีเหลืองดูสิคะ สวยมาก นี่คือไฮไลท์ของงาน ถูกไหมคะแต่เริ่มต้นนี่คือ
ใช่ค่ะ
70 นะคะ แต่ราคาอาจจะไปอีกเท่าไหร่เราไม่รู้ถูกไหม
เริ่มต้นใช่ค่ะ อันนี้ จริงๆอันเนี้ย200ได้ จริงๆอันเนี้ย200ได้200
ถูกไหม ว้ายไปถึง 200 เลยนะ ถ้าใครอยากได้นะรีบมา bid ราคาเลยนะคะอ่ะ
อันนี้เริ่ม
แม่อูให้ 71 ล้าน
โอเคค่ะ อย่างนี้เราลงเป็น
เพิ่มมา 1 ล้านอ๋อ
ได้ค่ะ
<laughs> เพราะรู้แน่ๆว่าไม่ได้แน่นอน
เขียนชื่อแม่อูไว้เลยค่ะ
ก็เดือนหน้าไปที่ฮ่องกง
ฮ่องกง auction
ใครจะอยากได้นะคะ รีบมา bid เลยนะคะ ไป auction ที่ฮ่องกงค่ะ รู้สึกก็เข้ากับข้อมือแม่อู้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่ใหญ่นะจริงๆเราเอามาทำเป็นจี้ก็ได้
สวยมาก ใช่ใช่
ทำเป็นสร้อยก็สวย
ใช่
ใช่
มีอะไรนำเหนออีกคะลูก
DIF นะคะ
นี่ DIF นะคะ
แต่ไม่ใช่ DIF ธรรมดานะคะ อันนี้เป็น Golconda
อ๋อรู้
Golconda เป็น Gold Indian Mine ที่มันไม่มีแล้วในโลก
อธิบาย ไม่มีแล้วนะคะในโลกโอ
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบ rare มาก
้ย กี่กะลัด
อันนี้10กะรัตค่ะ 10กะรัต
10 กะลัดโอ้ย
แล้วก็เป็น old cushion แม่ใส่
โอ้ อ้ายตายละ
อันนี้เขาเป็น D color จีน แล้วก็ Golconda คือ material ของเพชรอันนี้แบบสะอาดมาก
อันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้เริ่มต้นที่ราคา
38.4
โอเคประมาณ
อันนี้นะคะราคา 38.4 แล้วคิดว่า
อันนี้เป็น rare มาก
น่าจะจบที่เท่าไหร่
ควรจะ double ควรจะราคา
double นะคะ มันราคาจะ double
เป็นอะไรที่แบบ rare มากอยู่ไม่สามารถ
หาได้อีกแล้ว
คิด ว่า
ใช่ไหม
ใช่ในเอเชียก็ไม่มีไม่กี่เม็ด
มีไม่กี่เม็ดนะคะนี่เป็นบุญได้ใส่อีกเหมือนกัน
ในเอเชีย อันนี้สมัยก่อนพวกมหาราชา พวกที่เป็น Indian king queen เขาเคยได้ใส่
ค่ะ
อันนี้เป็น rare สุดๆ
สวยมากวันนี้แม่อุ๊ดได้บุญหลายอันเลยค่ะ บุญใส่นะคะ มีอะไรอีกคะ ที่จะแบบ โดดเด่นมีอีกไหม
แล้วก็มี emerald มี sapphire ภายในหลายชิ้น
นี่ อ๋อ
อันนี้เป็น top top
top เลยแต่ละชิ้นนี่คือเด็ดเด็ดหมดเลย แต่ว่าราคาจะไปจบที่เดือนหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ใครชอบชิ้นไหนก็คือต้องมาใส่ราคา
ใช่
bid ไว้
ใช่
ไม่ก็โทรศัพท์เนี่ยนะคะ วันที่ auction ได้เลย เพิ่มราคาสู้กันราคาในวันที่ประมูล อันนี้นะคะคือรูปภาพของอาจารย์หวันนะคะเขาก็เอามา auction เหมือนกัน วันนี้ใครอยากจะ bid เนี่ย bid ราคาได้เลย หายากมาก ราคาภาพนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ 3 ล้านบาท ใครอยากจะ bid นะคะ และอยากได้นะ ก็รีบเข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะทิฟฟานี่นะคะ เม็ดเบ้อเร่อเลยค่ะ อันนี้นี่ถูกไหมคะ เป็นวินเทจนะคะ เม็ดนี้ของทิฟฟานี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะตัวนี้
Aquamarine
ค่ะ
อ๋อ aquamarine นะคะสวยมาก
เป็น aquamarine
เริ่มต้นที่ราคา
เริ่มต้นนี่ aquamarine
นี่เริ่ม
1.5 ค่ะ 1.5 ล้าน
See you again. อ๋อเริ่มต้นที่ราคา 1.5 ล้านนะคะ อาจจะไปจบที่กี่ล้านเนี่ยเราไม่รู้ แต่เริ่มต้นที่ 1.5 สวยมากเป็นจี้วินเทจยังไม่จบนะคะ ของที่แบบเด็ดๆนะยังมีอีกเยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คือนาฬิกา นี่ค่ะ นาฬิกานี่สองเรือนนี้นะคะอ่ะเริ่มชาแนล
ชาแนล ค่ะขาวเรือน
คือมีน้อยจำนวนมากเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะมีเรือนเดียวค่ะ
หรอ
ทุกอย่างในนี้เรือนเดียวในโลกหมด
ก็คือทุกเรือนที่อยู่ในตู้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะหนึ่งในโลก
มีหนึ่งเรือนในโลก
ใช่เขาทำมาเพื่อการกุศล
ถ้าใครมา bid นะคะ แล้วได้ไปก็คือจะได้ทำบุญด้วย
ก็คือได้ทำบุญด้วยใช่ค่ะ
เวลา bid เนี่ยต้อง bid คู่เลย ตอนนี้คู่เนี้ยทั้งขาวและดำเนี่ยรวมแล้วเนี่ยเริ่มต้นที่ราคา1.6 ล้าน ลูกเกมจะ bid เท่าไหร่คะลูกและ
ก็สู้น่าจะมีเกือบ2 ล้านนะครับ
นี่ลูกเกมก็จะ bid ประมาณเกือบ2 ล้านนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าลูกเกมจะได้นะ มันต้องไปสู้กันวันที่ auction อีกทีหนึ่ง มันอาจจะวิ่งไปที่ 5 ล้าน 6 ล้านก็ได้
การกุศลฮะ
แต่ไปสู้กันนะคะ ถ้าใครชอบ อันนี้นะคะเป็นทิฟฟานี่นะคะทิฟฟานี่ที่เป็นนาฬิกาแล้วก็เป็นนก สวยมาก ราคาเริ่มต้นที่ 15 ล้านบาท แต่ไม่รู้ว่าจะไปจบที่ auction อีกกี่สิบล้านนะคะ นี่ค่ะ เรือนเดียวในโลกเหมือนกัน นี่สวยมากค่ะ
เป็นหินอ่อนค่ะเป็นหินอ่อน marble
ว้าย เป็นบูการีนะคะ หินอ่อน
หินอ่อนค่ะ marble
Marble กับไทเทเนียมเบามากค่ะ
เริ่มเท่าไหร่ลูกจ๋า
เริ่มต้นที่
160,000 USD
อ๋อ
ยังไม่รู้ว่าจะไปจบที่ 10 ล้านหรือ 20 ล้าน อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะมันเป็นหินอ่อนเรือนเดียวในโลกของบูการีนาฬิกานะคะ
ใช่
เรือนนี้นะคะ 160 ล้านบาท นี่ค่ะ เป็นบุญตาแม่อู้อีกแล้วที่ได้เห็นนะคะ สวยมากค่ะ เรือนเดียวในเมืองไทยปาเต็กฟิลิปนะคะ 160 ล้าน โอ้ยแม่อู้ฟังแล้วจะเป็นลม สวยมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มีพรีวิวนะคะ ทางเฟอร์รารี่ก็เอารถมาโชว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ รุ่นใหม่เลยค่ะ
รุ่นใหม่เดี๋ยวก็จะไปถ่ายให้นะคะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ
ค่ะ เรโน่อยู่ข้างล่างใช่ค่ะเขาเลยขออนุญาตให้ของขวัญแม่อูนะคะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ ไป test drive ฟรีนะคะ
อ๋อเหรอคะ
รุ่นใหม่สามารถ test drive ได้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเกียรติมากนะคะ ที่ว่าเรามีโชว์ที่เกสรทาวเวอร์ที่ Christie's Thailand แล้วก็มี Alex Bigler ค่ะ Alex Bigler นี่เป็นคนที่แบบเป็น Senior Specialist ของเรา แล้วก็เป็น Head of Watch Asia ของเราค่ะ ค่ะอเล็กซ์พูดอะไรหน่อยวันนี้เรามาโชว์อะไรคะนิดหน่อยนิดหน่อยพูดไทยได้นิดหน่อยมีเมียเป็นคนไทยค่ะ
นิดหน่อย นิดหน่อย อ๋อ เขาเรียกว่าเรียนทางรัฐ
เรียนทางรัฐใช่
ใช่ เรียนทางลัดค่ะ
ลูกค้าไทยจะรักคุณอเล็กซ์มาก
อเล็กซ์เป็นคนสวิสแต่จริงๆแล้วหัวใจเป็นคนไทย
ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
น่ารัก โลค่ะโอ้ขอบคุณมากแฟนคลับ เมื่อกี้ดูเพชรกับดูนาฬิกาเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูรถกันค่ะ เป็น Ferrari นะคะ รุ่นใหม่ เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดกันนะคะ ว่าเป็นรุ่นอะไรไปค่ะลูก อันนี้เป็นรุ่นอะไรคะ
เป็นรุ่น 296 GTS ครับ
ค่ะ ราคาตอนนี้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 25.5 ครับ
อ๋อ นี่เป็นรุ่นใหม่เลยนะคะของ Ferrari นะคะ ใครสนใจนะคะ มาติดต่อได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่เกสรนะคะคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ นี่แม่หนิงนะคะ เพื่อนรักมากๆเลยทำคริสตี้มานี่กี่ปีแล้วคุณ
25 ปีค่ะเป็นผู้ก่อตั้ง
เป็นผู้ก่อตั้งคริสตี้เมืองไทยนะคะ
<laughs> แต่ตอนนี้มีน้องประภาวดีมาช่วยดูแล้วพี่ก็แม่ก็เป็นที่ปรึกษาให้ค่ะ
เป็นที่ปรึกษา แล้วเราก็จะได้ดูงาน preview ของคริสตี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าคงไม่มีคุณหนิงแกลาออกแล้วค่ะ
ใช่
แกเป็นคนชอบเครื่องเพชรกับนาฬิกา เพราะนั้นจะได้ดูไปเรื่อยๆนะคะถ้าเวลามี
ใช่
preview ที่เมืองไทย
ค่ะต้องเชิญมาอยู่แล้วค่ะ
ป่ะ ใช่ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแม่อูด้วยนะคะ บ๊ายบาย